เราจะมาดูกันนะคะว่าการจีบผู้หญิงแบบไม่ให้ผู้หญิงร้องอีเป็นแบบไหน สิ่งแรกเลย ห้ามจ้องผู้หญิงมากเกินไป ไม่ว่าผู้หญิงเราจะสวยกันมากแค่ไหน คุณผลักลูกตาคุณกลับเข้าเบ้าไปก่อนนะคะ อย่ามองเราเหมือนเราเป็นอาหาร วิธีการมองผู้หญิงคือค่อยๆ แอบมองเธอเป็นระยะระยะ เป้าหมายของคุณคือ แอบมองเธอทีละนิดจนเธอจับได้ว่าคุณมอง เธอจะเอะใจและแอบมองคุณกลับ มองแค่ใบหน้าก็พอนะคะ เพราะทุกครั้งที่คุณมองลงต่ำไปกว่านั้น เรารู้ตัวแต่แค่ไม่อยากพูดอะไรเฉยๆ เวลาคุยกับผู้หญิงดูระยะห่างไว้ด้วยนะคะ ถ้าคุณเดินเข้าหาเขาและเขาเอนตัวกลับแบบนี้ แล้วเขาอาจจะคิดว่าคุณเดินเข้าใกล้เขาเกินไป ผู้หญิงเราจะไม่ค่อยชอบเวลาคนที่เรายังไม่ไว้ใจ เข้ามาใกล้ชิดเกินไปหรือแตะต้องตัวเรา ฉะนั้นดูสถานการณ์ให้ดีๆนะคะ ไม่งั้นคะแนนคุณอาจจะตก ฝึกรอยยิ้มของคุณ ผู้ชายหลายคนยิ้มไม่เป็น และบางคนก็ไม่ค่อยยิ้มเลย เพราะคิดว่าการยิ้มดูไม่แมน คุณลองฝึกรอยยิ้มของคุณหน้ากระจกดูนะคะ ยิ้มให้ดูไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่เก๊กเกินไป พยายามให้ดูจริงใจที่สุดค่ะ ไม่ต้องเป็นคนดีจนเกินไป ผู้ชายหลายคนคิดว่าการชนะใจผู้หญิงคือการตามใจเขาทุกอย่าง การที่คุณจะเป็นผู้ชายที่ดี ไม่ได้แปลว่าคุณต้องตามใจผู้หญิงทุกอย่างนะคะ จริงๆ แล้วผู้หญิงชอบผู้ชายแบดบอยนิดๆ จะทำให้เขาเห็นว่าคุณมีความเป็นผู้นำ เพราะผู้ชายที่ตามใจผู้หญิงมาก บางครั้งผู้หญิงจะมองเป็นเพื่อน มีมารยาทกับเพื่อนๆของเธอ ถ้าเพื่อนๆของเธอคิดว่าคุณเท่หรือนิสัยดี โอกาสที่เธอจะเปิดใจให้คุณจะมากขึ้น ทีนี้ไม่ได้แปลว่าให้คุณเข้าไปคลุกคลี หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนเขามากนะคะ แค่ทักทายและเป็นมิตรเวลาเจอกัน มีมารยาทกับคนรอบข้าง ผู้หญิงชอบสังเกต ถ้าเขาเห็นว่าคุณมีมารยาทกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรือแม่บ้าน เขาจะรู้สึกว่าคุณน่าคบกว่า เขาจะเห็นว่าคุณไม่ได้แอ๊บเป็นคนดีเพราะคุณจีบเขาอย่างเดียว แต่คุณให้เกียรติคนอื่นในชีวิตคุณด้วย ห้ามจู้จี้ สิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงหลีกเลี่ยงคุณทันที คือถ้าคุณจู้จี้กับผู้หญิงมากเกินไป ทั้งๆที่เขายังไม่รู้จักคุณมากพอ คุณไม่ควรกดดันให้เขาตอบข้อความของคุณ หรือเล่าเรื่องชีวิตของเขาถ้าเขายังไม่พร้อม การที่คุณให้เกียรติเวลาของผู้หญิง จะทำให้เขาชอบคุณมากขึ้น และถ้าเขาสนใจคุณ เขาจะตอบข้อความของคุณมาเอง คุณไม่ต้องตื้อหรอกค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณจีบผู้หญิงเก่งขึ้นนะคะ โชคดีค่ะ